Q and A รวมคำถามเกี่ยวกับการเชื่อมต่อสินค้า หรือ Productlink อัปเดตสต็อกบน Marketplace แล้วทำไมใน Gosell ถึงไม่อัปเดต หากร้านค้าทำการเชื่อมต่อช่องทางการขาย Marketplace กับระบบ Gosell แล้วสำหรับการอัปเดตจำนวนที่ขายได้ หรือจำนวนสต็อกบน Marketplace หลังจากที่ทำการเชื่อมต่อสินค้า ทางร้านค้าจะต้องทำการอัปเดตจำนวนที่ขายได้ผ่านระบบ Gosell เท่านั้นนะคะ หากทางร้านค้าทำการอัปเดตผ่าน Marketplace ส่วนนี้จำนวนที่ทำการอัปเดตผ่าน Marketplace จะไม่อัปเดตเข้ามาในระบบ Gosell ให้ค่ะ หากเป็นกรณีนี้จะทำให้สต็อกของร้านค้าไม่ตรงกัน อาจทำให้เกิดคำสั่งซื้อเข้ามาได้ ทั้งที่จำนวนในระบบ Gosell เป็นศูนย์นะคะ ดังนั้นเมื่อเชื่อมต่อกับระบบ Gosell ร้านค้าจะต้องอัปเดตสต็อกผ่าน Gosell เท่านั้นค่ะ และไม่แนะนำให้เชื่อมต่อกับระบบหลังบ้านอื่นๆด้วยนะคะ วิธีการอัปเดตจำนวนที่ขายได้หรือสต็อกบน Marketplace ให้ทางร้านค้าไปที่เมนูสินค้า หัวข้อการเชื่อมต่อสินค้า หลังจากนั้นคลิกเข้าไปในลิงก์สินค้าที่ต้องการ แล้วทำการแก้ไขจำนวนที่ขายได้ แล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ทำไมถึงเพิ่มสต็อกของสินค้าจัดเซตใน Productlink ไม่ได้ เนื่องจากระบบจะทำการตัดสต็อกสินค้าเซตโดยอ้างอิงจากสินค้าหลักภายในเซต เพราะฉะนั้นในกรณีที่ทางร้านค้าต้องการอัปเดตจำนวนที่ขายได้บน Marketplace ให้ทางร้านค้าไปที่สินค้าหลักภายในเซต แล้วทำการอัปเดตให้เพียงพอต่อการขายนะคะ สามารถทำการอัปเดตจำนวนที่ขายได้ได้สองช่องทาง หนึ่ง ในกรณีที่สินค้าหลักภายในเซตไม่ได้ทำการเชื่อมต่อ Productlink ให้ร้านค้าทำการอัปเดตจำนวนที่ขายได้ของสินค้าหลักภายในเซตที่เมนูสินค้า เลือกสินค้าหลักที่ต้องการ คลิกไอคอนแก้ไข หลังจากนั้นแก้ไขจำนวนที่ขายได้แล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ สอง ในกรณีที่สินค้าหลักภายในเซตทำการเชื่อมต่อ Productlink ให้ร้านค้าคลิกเข้าไปในลิงก์การเชื่อมต่อสินค้าหลัก แล้วทำการแก้ไขจำนวนที่ขายได้ หลังจากนั้นกดบันทึก เพียงเท่านี้ระบบก็จะทำการอัปเดตจำนวนที่ขายได้ของสินค้าจัดเซตไปบน Marketplace ให้แล้วค่ะ สำหรับจำนวนที่ขายได้ของสินค้าจัดเซต ระบบจะคำนวณจากจำนวนที่ขายได้ของสินค้าหลักภายในเซตที่น้อยที่สุด แล้วจะดึงจำนวนดังกล่าวขึ้นมาเป็นจำนวนที่ขายได้ของเซตนั้นๆค่ะ เช่น สินค้าหลักภายในเซต เอส เค ยู ที่ หนึ่ง จำนวนที่ขายได้เป็น สิบ สินค้าหลักภายในเซต เอส เค ยู ที่ สอง จำนวนที่ขายได้เป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นจำนวนที่ขายได้ของเซตนี้จึงเป็น สิบ นั่นเองค่ะ สำหรับร้านค้าที่ติดปัญหาการใช้งาน สามารถแอดไลน์ทีมดูแลระบบได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท โกชิป ซี เอส หรือผ่าน คิว อาร์ Code ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ